เล่นเกมก็ต้องออกกำลังกายกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเอาแต่เล่นเกม Super Sport นะครับ มี 60 วัน Challenge นะครับ อยากให้เพื่อนๆมาออกกำลังกายกันนะครับ อย่างผมก็เริ่มออกกำลังกายแล้ว ตอนนี้น้ำหนักเยอะกินเยอะเกินไปหน่อยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้อุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายนะครับ ไปที่เว็บไซต์ supersport.co.th ได้นะครับ หรือจะ add ไลน์ไปที่ @supersport ถ้าเกิดว่าเราอยากไปเห็นตัวจริงไปดูที่หน้าร้าน Super Sport ก็ได้ก็มีทุกสาขา เดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จ เดี๋ยวไปเล่นเกมต่อ นี่คือวิธีออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับผม เดินชิวๆ โอเค ไปเล่นเกมกัน ตอนนี้เรารออะไรวะ
เราพี่เฉินนะ
โอเค
เห็นบอกรวมนี่ปะ
พี่เฉินบอกให้ผมมาบอกว่ารวมนี่
โทรศัพท์ก็ไม่มี
พี่เฉินมันบั๊กแล้วก็หายไปอ่ะ
แอบในความมืดไงปะ
ที่เหมือนมีคนโทรสวนมา
ตอนนี้แสดงว่าก็มีเพื่อนเราอุ้มอยู่ใช่ปะ
พี่เฉินอยู่ไหนอะพี่
บีซีน่าจะ หมดเลยนะเพราะตำรวจอยู่กับเราหมดเลยอ่ะ
เขาอยู่แลน้ำตาลอ่ะพี่เฉินอยู่แลน้ำตาลอ่ะ
น้ำตาล
ไปที่ยามาอีก
ไปปะไปแลน้ำตาลปะ
ไปดิ
เฮ้ยรถครบทุกคันปะครับรถครบไหม ไม่พี่รถของตัวเองปะ
มี
เบอร์ค่าโรงพยาบาลเลยครับ
ตรงไหนวะแล้วไปเจอไหน
แลน้ำตาลครับพี่
โอเค
พอขึ้นรถพร
เบิกก่อนเลยก็ได้
ครับ ตายเฮียไม่ใช่ อ๋ออยู่ตรงนู้นกัน
พี่เป็นแก๊งปะเนี่ยพี่
เบิร์ดอยู่แก๊งนู้นปะเนี่ยพี่
รถสีรถเหมือนเป๊ะ สีคือใช่
ไปแล้ว
พี่เจอพวกแล้ว
สอนอครับพี่เบิร์ดสอนอครับพี่เบิร์ด
สอนอครับ
มีเรื่องอยู่คือตำรวจจะไม่ปล้นไม่ใช่เหรอครับเพราะว่าพอดีอย่างนี้พวกผมโดนปล้นแล้วอย่างนี้พวกผมจะไฟเขาต่อยังไงครับเพราะว่าผมโดนตำรวจปล้นไปหมดเลยช่วยชี้แจงตรงนี้ทีได้ไหมครับบอกเขาว่าพวกผมโดนปล้นที่เลเบลหมดตัวเลยอ่ะ
คุณหมวยเขาสอบถามว่า เรื่องปล้นนะครับที่เลเบลเห็นว่าเขาคุยกับผบ.ชักกี้ว่าไม่ให้ปล้นใช่ไหมครับใช่ไหมคุณใช่ไหมครับคุณเฉิน
นี่มันผมโดนตำรวจลุมด้วยอีกแก๊งหนึ่งอ่ะผมจะไหวยังไงอ่ะมันไม่ได้ครับ
ทำไมถึงตำรวจปล้น ทางผบ.ยังไม่ได้ประกาศให้ทางตำรวจทราบเลยครับอันนี้
เดี๋ยวชิบหาย
เดี๋ยวรอให้คุณผบ.เขาประสานประกาศให้ตำรวจอีกทีนะครับ
ต้องรอ
นี่คือหมายความว่าที่ผมต้องรอถูกไหมครับคือว่าง่ายคือตอนนี้คือต้องตามสภาพไปก่อนว่ากันเถอะครับถูกต้องไหม
ใช่ใช่ครับผม
เดี๋ยวเวลาครับไม่เป็นไรครับ
ก่อนรีเมืองสภา
พี่เบิร์ดเอารถแอบเลยครับพี่
เฮ้ยผมก็ไม่มีพี่
นี่เผา
พี่สดจัดเลย
อีกไหมไม่มีใช่ปะ
ได้แล้วครับพี่ได้แล้ว
ไปเถอะไปเรารีบช่วยเพื่อนสร้างเคสก่อนไปลง เออ ปืนมาใช่ไหมพี่
ไม่มีก็ไม่มีสกรูกูจะตีได้ไงอ่ะ
ผมลืม พี่ทำแล้วโทษที
เหลือแค่สกรูนั่นแหละทำไว้รอหมดแล้วตอนเนี้ย
พาแม่ง standby รอเข้าเลเวลเก่า
อยู่ทุกจุดสภา
อยู่เต็มเลเวลเก่าเลย
หนึ่ง
พี่เอาของก่อนว่าใครที่โดนปล้น
ไปเติมของเลยไปเติมของเลย
เราเกาะเพิ่มเลยเกาะหายไป9ตัว
เฮ้ยพี่จี
เฮียบานเลย
ถอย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 เฮียถอยถอยหนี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 เดี๋ยวนี้หนีเดี๋ยวนี้
สัตว์วิ่งมาเป็นมดเลยเฮีย
เพื่อฝากพิมพ์ลงดักแชทหน่อยว่าเลเบลใหม่ BG เต็มแก๊งเลย
จัดให้
อุ้ยเฮียเราเกือบชิบหายแล้วมึงไอ้เรือไอ้สัตว์กูบอกให้นะ
ไม่
เราเกือบเป็นคนที่โดนอุ้มแล้วล่ะสี่ศพ
ตัวหลุดกับตัวหลุด
เพื่อฝากบอกหลังหน่อยพี่ว่าน้องตามทันป่ะเฮ้ย
ทัน
ครับโทษครับโทษครับขอโทษครับ
หนึ่งข้าวขอโทษ
ไปแล้วเพื่อนเราโดนตำรวจไล่แล้ว BC อยู่แถวธนาคารใหญ่ตอนนี้เราหลุดไปเยอะแล้วอ่ะเฉิน
เอาให้ศพตรงนี้หายก่อนเพราะว่าขวามือเนี่ยไอ้คุณมันลดลงน้ำ
โอเค
จะข้ามไปไม่ได้เฮีย
นี่ไงคุณระวังคุณ
ตรงนี้ก็หายแล้วเพื่อนแต่ก็ดี
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยกล่องซ่อมไปกล่องซ่อมให้ไหมกูซ่อมไปก่อนไหม
ซ่อม
คุณอย่าไปทางซ้ายซ้ายเมื่อกี้ตำรวจบานเลยพวกไอ้ตำรวจอินอะไรเต็มหมดเลยเมื่อกี้มันสวนรถชนกู กูล็อกไว้ไหมกูไม่ล็อกนะปล่อยรถหลุดเลยนะหรือไงให้ล็อกไว้
ล็อกไว้ดีกว่าเดี๋ยวกูขึ้นรถเดี๋ยวล็อกไว้เพื่อน
มันแค่5 ทีเอง
thank you เพื่อน
แล้วคุณ เราเดินดงสินะพี่
แอบดีกว่ากูว่าเดินเดินมาแม่งขับมาเห็นชุดขาวๆไอสัตว์
หลบพุ่มอยู่อ่ะ
เราแอบหลบพุ่มดีกว่า
หลบพุ่มพี่ดีกว่าพี่
เนี่ยเริ่มเอ๋อแล้ว เดี๋ยวเอ๋อแล้วมันน่าจะวนกลับมาหาเราชัวร์6 7 7แล้วตอนเนี้ย
เจ็ดแล้วพี่8
8 8อ่ะ8
เฮ้ยหมอมา
พี่
หมอมาเร็วเอาศพลบ
แป๊บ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 หมอไม่เห็นหมอไม่เห็นศพ
หมอลงเดี๋ยวแทงตายห่าหมดนะบอกก่อนนะผมเตือนแล้วนะหมอลงมาดิลงมาดิผมสู้จริงนะหมอ
นั่นแน่ทำทรงเด้งศพหมอไม่เห็นเฮ้ยตำรวจมาว่ะตำรวจมาละเฮียละไอ้เฉินมันจะเอ๋อแล้วอีกนิดเดียวเอง
หายว่ะพี่เบิร์ดไอ้ตำรวจมาแล้วว่ะนาทีเดียวพี่เบิร์ดนาทีเดียวหายแล้วนาทีเดียวนาทีเดียวเขาไม่ลงนาทีเดียว
เริ่มเอ๋อแล้วโอ้โหเริ่มเอ๋อแล้วเริ่มเอ๋อแล้วของเรายังไม่เกินนาทีชัวร์ล้านเปอร์
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้ปีเตอร์ฮัลโหลไอ้ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์อยู่แถวไหนอยู่แถวไหนอยู่แถวไหน
1 2 3 4 5โอ้โหเฮียแบบ VC หมดเลยหรือเปล่าเนี่ยที่เด้งเด้งเนี่ย
โอเคป่ะ
14 15เฮีย15 16
พี่เบิร์ดครับพี่ไปกับไก่หนวดหน่อยครับพี่ไปพาวรถหน่อยครับพี่
ไหน
หนวดพาไปพาวหน่อย
หนวดพาพี่เบิร์ดไปพาวซี่ไปนะพี่ที่ทิ้งไว้ต่อนออ่ะ
โอเคโอเคมีเยอะจัดอ่ะไม่รู้ใครบ้างอ่ะไอ้เหี้ยใครไอ้ใครเอ๋อบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยหน้าสภารวมหน้าสภา BG อยู่ในเมืองนะระวังด้วย ฮัลโหลเฉิน
พี่เบิร์ดว่าไงพี่
กูต้องรับมึงหรือเปล่า
พี่อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ในเมืองไงมาพารถแล้วเนี่ย
ผมส่งจีให้พี่
โอเค
เฮียไอสัตว์เต็มแก๊งเลยเฮีย เข้าไปเติมของไอเรือพวกเรือมาโดนตำรวจปล้น รีบรวมให้ไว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  น้อยเร็วเลยต้องเอา BG ต่อเป็นตอนนี้เรา BG กลุ่มใหญ่ก่อนเพราะว่า BG กลุ่มใหญ่เรารู้ตำแหน่งแล้วปัญหาตอนนี้คือต้องรวมเราให้ครบเพื่อจะไปชน BG ก่อนเพราะว่า BC มันเข้าตู้เยอะ ไม่ออกมาเอาเราอยู่แล้วมีเวลาตอนนี้มึงตี BG เผื่อมึงอุ้ม BG เข้าเสร็จปุ๊บรอบมันจะวนต่อ BC วนออกมาอีกรอบพอดีเลย แต่กูพลาดดิเอาแค่ครบคนอะ จะนับคนว่าเราสู้ไหวเปล่า
ไหวนะ
27ว่ะเอาดิมาเชื่อในฝีมือแล้วไปให้ลุย
ไปที่ไหน
บ้านคนรวย
Let's go
AD ใครเหลือบ้าง AD ใครเหลือบ้าง
เหลือ
พี่เบิร์ดฟังนะถ้าพี่เบิร์ดไอ้นั่นน่ะอย่า อุ้มนะของพี่เบิร์ดอย่าอุ้มศพ
โอเค
กูขอซ่อมรถก่อน
เฮ้ยเกียร์กูไปด้วยจบเลยเฮีย
มาพี่คุณดีกว่า
กูทิ้งรถกูไปเลยแล้วกัน
ผมขอโทษพี่เมื่อกี้แต่ว่ามันต้องไปแต่เมื่อกี้ได้ศพพี่เมื่อกี้หาย มีรถไงพี่รถใครมาบ้างพี่บินอ่ะ
กดแล้วไปเถอะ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 ดำเลย
กูเหม่อแป๊บนะพี่ชี
ไปพี่
เอาของเราก่อน ไอ้นกลงมาไหนนก
มอนะได้ยินทุกคนนะเปิดน้ำมอนะ
ได้ยินพี่ได้ยิน
อย่างนี้นะเว้ยเดี๋ยวตอนนี้เราจะเอา BG ถูกปะแต่ว่ากูอยากให้มันเป็นแบบนี้เว้ยคือถ้าสมมติว่าเราลาก BG อยู่ก็จริงแต่ เสือกเจอ BC ระหว่างทางหรือโดน BC ไล่หรือที่อะไรก็ตามกูไม่อยากให้มึงเสียดายศพที่มึงลากมาต่อให้แบบว่าเฮ้ยมันเหลืออีก10 นาที5 นาทีอย่างเงี้ยทิ้งศพไปเลย BG เป็นแค่ตัวล่อเพื่อให้ BC ออกมานึกภาพออกปะเราจะทิ้งศพ BG ทุกครั้งเมื่อต่อเมื่อเราเจอ BC โอเคปะแบบนี้นะเอาแบบว่ารู้กันเลยนะแบบถ้ามึงรู้สึกว่าแบบเฮ้ย BC แม่งไล่กูสุดตัวกูไม่มีทางรอดแล้วขับหาตำรวจแล้วมอบไปเลยไม่ต้องเสียดายศพ BG นะเราจะโฟกัส BC เป็นหลักเพราะว่าถ้า BG ลากเราอะโอกาสหายเราอะน้อยแต่ถ้าเราลาก BG แล้วเรามัวแต่ห่วงว่าเฮ้ยเฮียมันจะเข้าตู้แล้วมันจะเข้าตู้แล้วแล้วท้ายมันไม่เข้าตู้แต่กลายเป็นเราอะโดน BC มาอุ้มไปต่อว่าไปคุ้ม pattern แบบนี้นะ ตามนั้นเพื่อนไปไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดาย
ไปนึงช็อตไอเนี้ยช็อตที่เราถามนะแค่ว่ารวมไหนอ่ะมึงตัดสินใจพิมพ์มาเลยคนนึงที่ไหนก็ได้แค่นั้นเองต้องมีคนตัดสินใจนะเว้ยไม่เอาแบบนี้ด้วยแบบ
เดี๋ยวพี่ตัดใจให้เดี๋ยวพี่ตัดใจให้เดี๋ยวพี่ตัดใจเอง
มีกล่องซ่อมเยอะเยอะ
ลังเลกันไปลังเลกันไป
ไม่พอดีช็อตนั้นพี่พิมพ์ไม่ทัน
กูไม่ได้
ไปแล้วไป
เรียกอะไรพี่
เนี่ยกูเก็บมอไซค์เลยนะโอเคไหม
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเสร็จแล้วเก็บเลย
ลัมโบอยู่
มันกระตุกข้างหน้าวะ
อยู่ไม่อีกคันเองนะแต่ลัมโบอยู่
ห้ามตีบ้างพี่ลงด้วย
ห้ามตีห้ามตีห้ามตี
ตี
ยิงไงไม่ได้ตี
หมดแล้ว
ยิงไปมันเสียเวลามันต้องรอมันซ่อม
มันก็เรียกช่างออกมาอีกใช่มึงเสียเวลารอมันซ่อมอีกมันก็ยังออกไม่ได้มันก็ดึงเวลามันไปเรื่อย
แต่เพื่อนออกไปใส่แต่พี่เกียร์มือ
เชียเพื่อนใส่กันอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยตามจีเลยเนี่ย
ใส่แล้วไม่รอแล้ว
โอ้โห
โอ้โหได้ยินเสียงปืนปะ
เพื่อนไปหมดแล้ว
ไปดิตามจีแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไหน
เนี่ยตามจีเลยตามจี
เลยตามจีเลย ด่วน
พี่เดี๋ยวค่อยลง
น่าจะเกลี้ยง
โอ้โหหมดละเขาไม่น้อยเลย
พี่จะเล่นปะล่ะพี่อยากเล่นปะล่ะ
หมดแล้วบ้างนั่นนะหมดแล้ว
จับออกไปแยกเคสโยนทิ้งตรงทิ้งน้ำกระจายไปให้ทั่วแล้วก็ปล้นให้หมดด้วยไปปล้นที่อื่นปล้นที่อื่น
มีกล่องไหมเอากล่องหนูก่อนปะ
ปล้น ทิ้งน้ำ
ที่บอกนะว่าทิ้งน้ำ
ใช่เพราะว่า BC นั่นมันแล้วไงหมดหลุมไปแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้โหประตูไป
ประตูไปก่อน
น้าลงเลย
อ่ะแล้วมันตกน้ำเลยมั้น่ะ
ฮะ
ไอ้เหี้ยตกน้ำ
ซูน้องรักใช่มันอยู่ในน้ำไอ้ซู
ขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย
ปล้นหรือยังปล้นยัง
ยังพี่
ยังไม่ได้ปล้น
ลงไปปล้น
โอ้ย
ฮึบพี่ตามไปเลยงั้นนะ เราถ้าจะเล่นกับสองแกงมันต้องอย่างเงี้ยพี่มันจะปล่อยเขารวมไม่ได้อะไม่งั้นเราซุน
ไม่มีเลยข้าวก็ไม่มี โทรศัพท์ไม่มีด้วย
น่าจะยินยอมรับความเจ็บ
น้ำเงินแดง
ฟังเลือกเทสลาสีแดงโอเคป่ะโอเคป่ะคุยก่อนเลยเทสลาสีแดงเราจะตามแค่เทสลาสีแดงเท่านั้น แค่สีแดงเท่านั้นอย่ายิงเขาอย่าบัมเขาไม่คุ้ม
เขาไม่ให้เราไล่ป่ะบัมอย่างเงี้ย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าสีแดงสีแดงนู่นน่ะสีแดงอยู่ข้างหน้ายังอยู่สีแดง แก ยิงให้ล่วงได้เลยนะเอาจริงอ่ะถ้าจบแปลกคือจบเลยนะ บล็อกทางได้ป่ะบล็อกทางได้ป่ะ
โดน
สวยสวยล้อแตกล้อแตกล้อแตก
โดนไม่ล่วง
เอามาดิเอามาดิล่วง
หลังมาหลังล่วงแล้วล่วง
เลยล่วงหมดเลย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ล่วงหมดเลย
ลงแล้ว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 
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วหมดเลย ลงอีกลงอีก
ตีสภานะอย่าตีสภานะ
เออเราอย่าตีสภา
เขายิงเขายิง
ผมไม่เล่นนะพี่ไม่ต้องยุ่งกับสภาเลยไม่ต้องยุ่งกับสภาเลย
สัตว์วิ่งโคตรเร็ว
บีซีหลุดคนนึงค่ะบีซี
นอกพื้นที่แล้วหรือเปล่าผมไม่ได้ทำสภานะ
ตีเลยตีเลย
ขวานตีที่ขวานตี
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเขาเลยปล่อยเขาเลยปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป
ไม่ตาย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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไปเราครบ
นี่สภาคิดว่าเราทำเขาเหรอเมื่อกี้
เพราะว่าเรายิงเขาล้มแล้วก็เรายิงยางสภาเขาเลยยิงยางเราพี่
อ๋อ
ใช่คือถ้าเราทำอะไรเขาก็จะยิงเราอย่างนั้นสมมติเราบัมเขาก็จะบัม มาให้มาให้ป่าพี่บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคาหลายตัวเลยเห็นปะ
เห็นละ BC ฮะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ขึ้นเลยไปพี่แบบ
พี่แกเอาจริงเหรอพี่แก
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอเพื่อนพี่รอเพื่อนรอเพื่อน เอา
เชียเกียร์กูรีบเกิน
ไม่เป็นไรพี่
ใจเย็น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 
รอ
ให้ขึ้นไปพร้อมกันแล้วก็สไลด์ลงไปพร้อมกัน
พร้อมกันนะตามเอาเลย
สไลด์ลงพร้อมกัน
เอา
ไม่ลงไม่ลง เล่นเกมนี้ใจเย็นไม่ต้องรีบ
ไป
พี่เบิร์ด
เอาเพื่อนไปชุบ
เลยเฮีย
กะโหลกไอ้สัตว์
ปีเตอร์มาปีเตอร์มา
เรียกบัฟกายกินน้ำเหรอ
เฮียโง่ชิบหายไอ้สัตว์ลองได้นะไอ้เฮียถ้าข้องใจไอ้สัตว์ เล่นหน่อยพี่
ลงแล้วลงแล้ว
เอาไป ขึ้นรถคน นึง
ขึ้นได้ปะสวย
สวย
ขออนุญาต
เดี๋ยวเอาไม้ตีให้เดี๋ยวเอาไม้ตีให้
เล่นคนนึงเล่นคนนึง
ไอ้ผู้หญิงน้ำต้องปะ
ผู้หญิงไม่เล่นผู้หญิงไม่ต้องไม่ยุ่งกับหมอ
ตายตาย
สวยสวยชนะชนะ
เอาศพไว้หน้าเลเบลเอาศพไว้หน้าเลเบลศพไว้หน้าเลเบลศพไว้หน้าเลเบล
พอทีพี่เด็กมันสดผมก็เลยเอาให้มันร้อนหน่อย มันร้อนง่ายอ่ะผมก็เลยเอาหน่อย
มึงบ๊อบใครอ่ะเมื่อกี้
ไอ้บ๊อบ
โอ้โหเออถูกไอ้บ๊อบร้อนง่ายร้อนง่ายจริง
ใช่ผมก็เลยเอาหน่อย
โอ้โหเฮียอะไรไอ้สัตว์
รวมก่อนไหมเราแยกเยอะ เดี๋ยวรอเขาพิมพ์จุดมาเดี๋ยวผมบอกว่ารวมไหนถ้าเขาจะรวมนะ
พี่หมวยสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ แล้วก็เมื่อกี้เห็นคุณเฉินนำคุยกับเตเตอร์ใช่ไหมคะ เรื่องที่จะไม่ปล้น
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเกิดมันมีคำสั่งผบมาเป็นแบบว่าเรื่องประชุมอาทิตย์เนี้ยค่ะก็คือตำรวจก็ทำตามผบค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีมาตรการประชุมอะไรที่แบบว่าห้าม
หมายถึงว่าแล้วตอนนี้คือก็คือยังปล้นอยู่
ยังปล้นได้ใช่ใช่ค่ะยังปล้นได้ค่ะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะ เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ยังพี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
ถ้ามึงอยากเอามันนะ ขับไปตี BG เลย แต่ถ้ามึงอยากเอาแบบว่าเอาชนะ มึงยอมปล่อย BG ไปเล่า BC ก่อนมึงอยากได้แบบไหนล่ะกูได้ทุกแบบ
เจอเล่นเขียว
ไปแล้ว พี่เบิร์ดเถอะวุฒิยัง
พร้อมอยู่แล้วไม่เคยไม่พร้อมเรื่องตีอ่ะ
ข้างบน
ดูลานสเก็ต
ข้างบนข้างบนข้างบนผมเห็นเลยยืนอยู่บนเนี่ยบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาอยู่นี่ตั้งแต่แรกหมายถึงอะ
น้องมันบอก
พี่หลงเห็นตั้งแต่อยู่ตึกหลงไหลแล้ว
สนิทบิดหมดไม่สลดบิด
ฉันมาแล้ว
ความรักเป็นขัวบวกขัวลบ ไปก่อนหนึ่ง
อะไร เอาให้เอาให้เอาให้ไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
หอมเคสหอมเคสหอมเคส
จอทีวี240 BC ไปหมดแล้วมั้งกูว่าเซตเนี้ย
มันเหลือเซตเราอุ้มเพื่อนเขาอยู่ประมาณ4เคส
ก็นั่นแหละหมายถึงจบตรงนั้นอะกูว่าไม่อยู่แล้ว
น่าจะไม่รู้เขาจะช่วยเพื่อนไหมอะดิ
ใครจะช่วยก็ช่วยกูนอนละ
รอขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
พี่คิดว่าถ้า BC แบบว่าขับผ่านมาแบบ4-5 คันเจอเราดีว่าไง
ถ้ากูไม้ไหว
ถ้าผมไม้ผมก็ไหวพี่เชื่อผมดิ
มันต้องไม้สองดิเนี่ยแล้วเราก็ขึ้นเนินเนี่ยมันต้องไม้สองเว้ย
ไม่ไหวอะดิพี่โดนปืนยิงเลยดิพี่เห็นเรายิงเขาปะล่ะ
เออว่ะเออว่ะ
ประเด็นเขาไม่ได้ลุกเขาไม่ได้ลุกเลย
ประเด็นคือจบที่ปืนอะนะเรามีเฮียอะไรก็แล้วแต่แต่จำนวนเรามีแค่นี้ปืนไม่มีก็ม่องแค่นั้นแหละ
จบที่ปืนจริง
อ้าวพี่หนุกบ้างไหมเนี่ยหนุกบ้างไหม
ก็ปกติถามว่าหนุกไหมก็ไม่ได้แบบพิเศษอะอยากโดน2-1อะ
ไม่ใช่วันแรกนะ
พี่เบิร์ดพี่ลองเปิดปากด่าเขาดิพี่อาจจะได้ยินอะไรมันๆก็ได้นะพี่
พี่เรามาช่วงบ่ายเดียว
วิถีวัยรุ่นในเฮียการบัฟอะ
เรายังไม่โดนอุ้มเลยนี่ว่า
บอกให้นะพรุ่งนี้เขาลงวันนั้นเราเละ
พรุ่งนี้แหละเตรียมตัวเลย
ไม่ใน BC เขายังมาไม่ครบเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่เขามาน้อยกว่าเราอีกนี่
ขาดเยอะ BC อ่ะ
กูว่าถ้าทรงนี้พรุ่งนี้เขาต้องรวมว่ะ
ถ้าไม่รวมผมบอกให้
ผมว่า
ไม่เกินพรุ่งนี้
ผมว่าทรงยอมพี่เอาจริง
ต้องยอมพี่
ถ้าถามกูเขาอาจจะลองจับมือดูสักทีป่ะ
ถ้ายิ่งจับยิ่งหนักพี่
ไม่ผมว่าเขาไม่จับอ่ะเขาน่าจะยอมเลยอ่ะ
ใช่พี่ครับน้อง
เชีย
ถ้าไม่มีอะไรวันนี้น่าจะพักผมจะไปก่อนนะ
ไปด้วยเลยทั้งนั้นอ่ะให้เกียร์ไปก็ไปด้วยเจอกันน้องเจอกันทุกคนครับเจอกันครับเจอกันครับเจอกันเจอกัน
เจอกัน
พี่เบิร์ดถ้าพรุ่งนี้ยังไงก็ถ้าว่างเข้ามาก็เข้ามานะพี่
ได้ เจอกันเจอกัน
เจอกันครับพี่
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมบอย MinORu ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย